ข้นขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชมผมจะพาไปดูอะไรสักอย่างหนึ่งอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งเฉลยนะ มีคนไปเจอคางคกตัวหนึ่ง มีจุกเขียวๆออกมาที่ก้นของมัน ดูเถอะ อะไรที่เป็นจุกเขียวๆมันคืออะไร อยากรู้ใช่ไหม ท่านผู้ชมรู้แล้วจะเอามือจับหน้าอกคุณพระช่วยเดี๋ยวกลับมาฮะ
สนับสนุนโดยวิตาเดย์วิตามินวอเตอร์ห่วงใยคุณในทุกวันน้ำผสมวิตามินยอดขายอันดับหนึ่ง D Health Plus และ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต เหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เราเคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic แว็กซี่คาร์วอชล้างแล้วเคลือบเงาทันที ใหม่พิซซ่าชีสซี่ลาวาและขอบชีสลาวาที่เดอะพิซซ่าคอมพานี โลแลนเนเจอร์โค้ดเพิ่มสี 1.5 เท่าติดทนนาน 35 สระ
ทำไมถึงเลือกใช้ไลฟ์ลี่จ้ะ
เพราะยืด2เท่า
ยืด2เท่าเหรอ
ไลฟ์ลี่ยืดหยุ่น2เท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆ
คล้ายใส่กางเกงในใส่เองได้ง่าย
ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย
สเปรย์มังคุดไมเฮอร์เบิลไมบาซินสกัดจากเปลือกมังคุดและสมุนไพรช่วยลดกลิ่นปากที่มีสาเหตุหนึ่งจากคราบแบคทีเรียสเปรย์มังคุดจากเกรเทอร์ฟาร์มา
หลากหลายสิ่งดีๆเรื่องบ้านต้องงานนี้เท่านั้น Sightseeing สร้างบ้านต้องเห็นบ้าน งานเดียวที่จะเปิดประสบการณ์เรื่องงานสร้างบ้านให้กับคุณ สัมผัสสายงานก่อสร้างจริงในทุกขั้นตอนการสร้างบ้าน โดยทีมวิศวกร สถาปนิก ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคอยให้คำปรึกษา พบกันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายน 2565 จองสิทธิ์ด่วนจำนวนจำกัด คิดจะสร้างบ้านคุณภาพคิดถึงกลุ่ม Build to Build 02 721 3999
ใหม่ Systema Slim Tech หัวแปรงสลิมยิ่งซอกซอนขนแปรง V-Cross นุ่ม แน่นเพิ่มพลังดี ช่วยขจัดคราบพลัคมากกว่า 85% ใช้แล้วชอบ บอกต่อนะ
เวลาเปลี่ยน โออิชิกรีนทีสิ่งดีๆไม่เคยเปลี่ยน ชาเขียวแท้ที่มีคาเทชิน ลุ้น Exclusive Trip in Japan ไปกับคลับเพียงส่งรหัสใต้ฝาวันนี้ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2566
พลังพายุกับสายฟ้ารวมกันมาเป็นยากันยุงเรนเจอร์สเกาออกฤทธิ์แรงจนยุงต้อง goodbye ลดยุงเราขึ้น2เท่าง่ายได้ผมใช้แล้วติดใจต้องสูตรใหม่ของเรนเจอร์สเกา
ใหม่เกอลาบอสพร้อมดื่ม จากบริษัท Power Shot ผสาน 3 คอลลาเจน คอลลาเจนเปปไทด์ไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์ส่วนประกอบจากวัตถุดิบธรรมชาติ และอื่น ๆ รวม 20 ชนิด ใหม่เกอลาบอสจากบริษัท Power Shot
Carrier X Inverter Plus แอร์ฉลาดฉลาดสำหรับ smart home ลดอุณหภูมิกำลังปรับอุณหภูมิ ประหยัดไฟท้าพิสูจน์ เช็คค่าไฟผ่านมือถือ Plus อีกนิด ชีวิต smart ขึ้นอีกเยอะ Carrier X Inverter Plus
แม่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาพิเศษ คือพลังของการยิ้มสู้ไม่เคยถอย
เบนโต เติมไฟด้วยความเด็ดเผ็ดจากทะเล เบนโตอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
ทำไมวันนี้หอมจังเลย
เนสกาแฟ Blend and Brew สูตรใหม่ หอมขึ้น กลมกล่อมขึ้น
รักเลย
ปัญหาผิว สิวแห้งไม่ firm ต้องเจลอาบน้ำโชกุบุตสึพลัง double prebiotic plus สารสกัดกัญชง ช่วยปรับผิวสวยสมดุล กลิ่นหอม ติดผิว เลือกเจลอาบน้ำโชกุบุตสึ Skin Solution
ยิ่งใหญ่ส่งท้ายปลายปีซีบรา Private Sale ยกขบวนไม้ช็อปลดสูงสุด 60%ทั้งสินค้าใหม่ สินค้าจัดชุด พร้อมกิจกรรมและของสมนาคุณมากมาย 24 พฤศจิกายน ถึง 30 ธันวาคม 2565 ที่ซีบราช็อปทั่วประเทศ
เรื่องเราเช้านี้ 7:06 นาทีครับท่านผู้ชมครับ เราว่ากันต่ออ้าวเฉลยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้มาดูประเด็นใหญ่เรื่องตู้ห่าว